ขอขอบคุณ FC จาก TikTok กับ Honda City ดูไปลาย Lenso Jaeger Dyna และ Emotion R คิดว่าลายไหนสวย
Wow.
ลองคอมเมนต์ได้ครับ จบที่ลาย Lenso Jaeger Dyna สี่ Hyper Dark สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า รัดคู่กับยาง สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด
Wow.
Lenso ดี วัน ซี เอส นุ่ม แน่น หนึบ ทางร้านบริการถอใส่ยางให้ตรงกับม้าจุกลม เติมลมปอนด้วยลมไนโตรเจน ใช้ตะกั่วสีดำ และถ่วงล้อให้ได้ค่ามาตรฐาน ใช้มือขันปอนทุกมือ ไม่ใช้ปืนยิง ทำการ test ใจและตั้งศูนย์ล้อให้ทุกครั้งครับ เสร็จแล้วผมบอกเลยครับว่ารถสีขาวเนี่ย แต่งยังไงมันก็ดูหล่อ ดูเท่ ดูดุจริงๆครับ